สำนักงานประกันสังคมมอบสิทธิการทำฟันให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนครบ สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนเดือนที่เข้ารับบริการทำฟัน รวมถึงผู้ประกันตนที่ว่างงาน ประกันสังคมยังคุ้มครองค่าทำฟันต่ออีก หก เดือน และหากไม่อยากเสียสิทธิ์ ให้ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบต่อในมาตรา สามสิบเก้า ของประกันสังคม โดยผู้ประกันตนจะสามารถขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน และผ่าฟันคุดได้ ในวงเงินรวมไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี แต่หากค่ารักษาสูงกว่า เก้าร้อย บาท ผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินส่วนเกินเอง โดยในแต่ละรอบปีนะคะ เว้นระยะห่างกันอย่างน้อย หก เดือน จึงจะสามารถใช้สิทธิ์ทำฟันได้อีกครั้ง สามารถยื่นเบิกค่าทำฟันได้ที่สถานพยาบาลนั้นๆ หรือสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ ภายในระยะเวลา สอง ปี นับตั้งแต่วันที่เข้ารับบริการที่ระบุไว้ในใบรับรองแพทย์